ตอนนี้อยู่สวนคุณปู่แล้วค่ะ มาหาคุณปู่นะคะ ก็ต้องจอดรถไว้ด้านหน้านี่นะ จอดรถไว้ด้านหน้า แล้วก็รอ เดี๋ยวรถเขามีรถรับส่งเข้าไปข้างใน เพราะว่าทางมันชัน ทางข้างหลังเรา รอรถนะจ๊ะ
พันสี่ร้อย
นี่นั่งรถ รถลีมูซีน <laughs> นี่รถลีมูซีนค่ะ
นั่งแล้วเปิดประทุน
ไม่เปิดจ้ะ
นั่งเปิดข้างแล้ว
ทางลง เออทางลง โอ้โห อย่างชันเลย ว้าว โอ้โห โอ้ ถึงแล้วครับ เย่
เดี๋ยวถ้าขาขึ้นนะครับ แจ้งเคาน์เตอร์แล้วก็มารอรันที่นี่นะครับ
โอเคค่ะ โอ้ย ตอนตอนจะขึ้นก็แจ้งเคาน์เตอร์ข้างหน้าแล้วก็มารอตรงนี้
นี่คือความลำบากของคนสูง
มา ไม่หรอกถอดไว้เนี่ยชั้นเนี่ยถอดรองเท้า
คนเยอะมาก
โอ้ข้างล่างสวยนะ ข้างล่างมีสระน้ำด้วย อุ้ย ตั้งใจ มีข้างบนด้วยเหรอ เอขึ้นไปดูมีนี่
อืมเอยขึ้นมาดูพื้นพื้นที่
นี่ก็จะมีมีมีกาแฟ มีเครื่องดื่มแล้วก็มีอาหารด้วย เดี๋ยวสั่งอาหารกันว่าเราจะกินอะไร มีเมนูอาหาร
สั่งตรงนี้หรือว่าตรงนั้น
มีเบเกอรี่ ก็ดูต้องต้องสั่งตรงนู้นป่ะ
เดี๋ยวถามเขาดูก็ได้มันน่าจะอยู่คนละฝั่งกันนะ
อืม
เอาอันนี้ เค้กบลูเบอร์รี่ไหม นมสดน่ากินนะ จะเป็นเค้กมะพร้าวมะพร้าวนมสด ดูนะบลูเบอร์รี่แล้วก็ มะพร้าวก็ได้ เบเกอรี่สั่งตรงนี้เลยได้ไหมคะ
เรานั่งข้างบนมีข้างบนด้วย
พระธาตุเยอะตรง
那叫一个这个一个这个这边
สิ่งที่ตามมาคือมันขวดด้วยนะเว้ย
แต่เรามีออเดอร์แล้ว ออเดอร์แปดสิบห้า
มันดูล่าเริง
ไปกินขนมแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายรูป ดูดิ วิวสวยเนาะ นี่บรรยากาศเขาเป็นไง มีสระน้ำแล้วก็เห็นแบบวิวภูเขา
มันเดินขึ้นได้จริงปะเนี่ย
ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน
นี่ไงเจอก้อนหินก้อนนี้ไง เออแค่คนเดียวหันหน้ามาแค่พี่ Best แค่คนเดียว มันจะดูแบบมีคลาสในการถ่ายรูป เออสวย สวยอ่ะพี่อันหันหน้ามาทีเนี้ย เออเออเท่เออเท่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 ดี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  คิมิโนโตะมากเลยอะ
ได้เวลากลับแล้วทุกคนถ่ายรูปได้รูปเยอะแยะเอารูปสวยๆให้ดูแล้วนะ แล้วก็เราจะกลับก็ไปบอกที่เคาน์เตอร์นะคะ ว่าเราจะกลับแล้วก็รอรถยืนรอรถตรงที่เราจะเข้าไปเมื่อกี้นั่นแหละ ก็รอรถก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย